ไปมุมนู่น มาเร็วมาเร็ว ขอก่อนเลย ขอก่อนนะ
ขอก่อนเลยจะกลับแล้ว
เจ๊ขอก่อนพี่ลูกขอก่อน มานี่มานี่ลูกพี่เอานี่เด้อ
วันรับปริญญา ราชมงคลอีสาน สถานที่รับ ตำบลดอกระเวียงอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับ
เอาแต่คน
เงาะกับตัวเตี้ยใส่เงาะนั่ง
ยืนก็ได้
ยืนก็ได้ยืน แกไม่ยืนเท่ากันเท่ากัน
เห็นไหมเห็นไหมลูกพี่ สัมภาษณ์เลยสัมภาษณ์สัมภาษณ์มา ไหนสัมภาษณ์ไหนดำไหนโจให้โจท่านโมานั่งไหน
ดีใจดีใจดีใจ
คนไหนคนไหน
คนนี้ครับคนนี้
นี่แหละนี่แหละ
เอาเลยแข่งกันเลยเนี่ยเอาดีใจดีใจหลานจบ
เอาใครพูดใครพูด
ยกมือเลย
คนนี้
ทำไม
เป็นอะไรกับผู้ได้รับปริญญาวันนี้ครับ รับจริงของแท้
เป็นป้าค่ะ เป็นพี่สาวของพ่อเขา
แล้วเป็นยังไงบ้างที่บ้านในครอบครัวน่ะมีทั้งหมดกี่คนที่ได้รับปริญญา
มีหลายคนเลยค่ะ
เอากี่คน1 2 3 4 5 6อะไรก็ว่าไป
6 คนค่ะ
โอ้โหเยอะขนาดนั้นเลยครอบครัวใหญ่
ครอบครัวใหญ่ ไม่มันหลายบ้าน
เอาครอบครัวเรานั่นแหละนามสกุลเรา
จ้ะ
เยอะเลยโอ้โหแสดงว่าบ้านนี้บ้านปริญญาทั้งนั้นเลย
ปริญญาทั้งนั้นเลยค่ะ
ไม่ธรรมดานะครับ
เรียนเก่งเรียนเก่ง
เอาไม่เอาเอาพ่อบ้างพ่อบ้างเนี่ย อย่าหนีกล้องนักการเมืองต้องออก โซเชียลเขาเดี๋ยวนี้เขาหาเสียงทางโซเชียลเขาไม่ไปติดป้ายหรอก
ครับ ครับสวัสดี
เป็นไงบ้างครับตอนนี้
ก็มารอ
ตัวจริงของแท้
ครับรอรับปริญญาลูกสาวตอนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ ก็มีอย่างเดียวว่าขอบคุณพี่น้องญาติพี่น้องที่มาร่วมวันนี้ก็30-40 คน ครับขอบคุณทุกคนพี่น้องวันนี้ก็ เห็นใจที่ว่ามาไกลบางคนก็อยู่ ด่านทศบางคนก็อยู่กรุงเทพหลานอยู่กรุงเทพ ลพบุรี ขอบคุณครับ
มีลูกกี่คนครับมีลูกกี่คน
มีลูกสองคนครับ
สองรับปริญญาหมดทั้งคู่หรือเปล่า
คนโตรับปริญญานู่นคนเล็กอยู่นะครับ
อ๋อสองคนเลย
ครับ ครับครับสองคนเลย
นะครับ ก็ดีผมก็ดีใจด้วยนะครับ
ครับ
ก็ติดตามไปแล้วกัน แม่ด้วยเหรอคนไหน
แม่ก็
แม่เอาแม่พูดบ้างวันนั้นไม่ได้พูด พูดบ้างพูดบ้างครับ พูดบ้างสองสามคำยังดี ดีใจกับลูกไหม
กับลูก
ดีใจกับลูกเนาะ
ได้เกียรตินิยมอันดับสอง
มีลูกแล้วได้รับปริญญาก็ดีใจนั่นแหละ
ทำงานแล้ว
ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
นะครับ ของครอบครัวเนาะ
ค่ะ
ครับก็ขอบคุณมากอันนี้แม่เขานะครับ แม่แท้ๆนะครับ แม่แท้ๆเลยแหละครับ แม่แท้ๆนะครับ คนนี้นะครับ ถ้ายังไม่มีที่ไป
นี่ลูกชายคนหนึ่งลืม
ลูกชายวันนั้นก็มา
วันนั้นก็มาสัมภาษณ์
เอาพูดสักหน่อยสองคำให้น้องสาว
ขอบคุณน้องสาวขอบคุณญาติพี่น้อง
ขอบคุณญาติพี่น้องที่มางานรับปริญญาน้องสาวด้วยครับ
ครับครับครับนี่เป็นครอบครัวอบอุ่นครับ ครอบครัวบุญเอกครับ
ครับ
ครอบครัวบุญเอกอยู่ไกลนะครับ ไม่ใช่ใกล้นะครับนู้นน่ะ แถวห้วยบงนั่นแหละจะออกไปโคกสำโรงไปลำนาลายนู่นแหละครับ ไม่ใช่กลางเมืองด่านขุนทดนะ
นามสกุลเอกมีทุกอำเภอ
มีทุก
นครราชสีมา
โอ้มีทุกอำเภอเลยครับมีทุกอำเภอ
ครับทุกอำเภอ
ครับ
กระโดดเนี่ยกระโดดลงกันแล้วก็